ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติก็จะเป็นกระชับมิตรเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมไปกลางเดือนนี้ก็จะเป็นฟุตบอลยูโรรวมไปถึงจะมีอีกหนึ่งรายการนั่นคือโคปาอเมริกาใต้วันนี้ก็หยิบเป็นกระชับมิตรมาฝากหนึ่งตัวเหมือนเดิมก็ไปลุยกันที่โปรตุเกสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟินแลนด์ก็ถือว่าเกมล่าสุดที่เจอกันของ2ทีมนี้เป็นโปรตุเกสที่ชนะไป2-0แล้วก็5เกมหลังที่ดวลกันเนี่ยโปรตุเกสชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้1ก็ถือว่าไม่เจอกันมา10กว่าปีแล้วนะสำหรับโปรตุเกสกับฟินแลนด์เนี่ยส่วนโปรตุเกสนะฟอร์มหลังของพวกเขาเนี่ยชนะมา11เกมติดต่อกันแล้วก็มาแพ้เกมที่12นะที่ดวลกับทางสโลวีเนียก็แพ้ไป 2-0 ส่วนทางฝั่งของฟินแลนด์เนี่ย5เกมหลังพวกเขาชนะ3แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดเอาชนะเอสโตเนีย2-1ก็ถือว่าโปรตุเกสวันนี้ขนดาวดังมาเพียบเลยนะก็ถือค่อนข้าง full เลยไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชต้าคริสเตียโนโรนัลโดราฟาเอลเลอาเปโดเนโตเจาฟิลิปกอนซาโลรามอสเบนาโดซิวาเจ้าปริญญาบูโน่เฟรนันโอตาวิโอลูเบนเนเวสโอ้โหที่ผมพูดเนี่ยมันยังไม่หมดเลยนะสำหรับโปรตุเกสเนี่ยส่วนทางฝั่งของฟินแลนด์เนี่ยก็จะมีติโบปุกกี้โยอัลโปยานเปาโลรวมไปถึงริชาร์ดเจนเซ่นวันนี้ก็พร้อมก็ถือว่าเงื่อนไขของโปรตุเกสวันนี้คือ ทำ2ประตูเพื่อเจ้านะทำ3ประตูเพื่อเจี๊ยนะครับก็ดูแล้วโปรตุเกสไม่น่ามีปัญหานะตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างห่างกับฟินแลนด์เยอะแล้วก็การที่พวกเขาเลือกฟินแลนด์มาอุ่นเครื่องเนี่ยก็เพื่อที่จะยำใหญ่เพื่อเรียกความมั่นใจก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ยูโรวันนี้โปรตุเกสไม่น่ามีปัญหานะกับการเล่นในบ้าน2ประตูคิดว่ายืนพื้นนะวัดใจไปที่ฝอยทองโปรตุเกสส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกๆอย่างนะครับไปเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโปรตุเกสทั้งใจ